อืมอันนี้ก็เป็นคดปวก คดปวกที่อยู่ในรังปวก อันนี้ก็เป็นงาช้างน้ำคงจะไม่ใช่ ขนเม่นขนเม่นมันยาว น่าจะเป็นช้างน้ำสมัยก่อน ที่มันตายฝังในใต้ดินปวกก็ไปเอามา ฝังไว้ในรัง เป็น คาดว่าเป็นงางาช้างน้ำ สมัยก่อนหลาย ร้อยปีหรืออาจจะเป็นพันๆปี แสนปีล้านปี อาจจะเป็น ช้างน้ำตามห้วยหนองคลองบึงอาจตาย เมื่อน้ำแห้งมันก็ ฝังไว้ใน หาดทรายใต้ดิน ปวกก็เอามาไว้ในรังปวกอาจจะเป็นได้ พวกพยาปวกมันเป็นของศักดิ์สิทธิ์ทนสิทธิ์ไปในตัว เรียกว่า สนทนสิทธิ์ทนสิทธิ์งาช้างน้ำงาช้างน้ำ อันนี้คดปวกปวกสามารถไปนำหิน หามเข้าเอาไว้ในรัง เรียกว่า เป็นรังทนสิทธิ์พวกปวกมีความสามารถ น้ำลายของปวกก็สามารถ ไปผสมประสานกันก่อรังขึ้นมา ถ้ามีเป็นเหล็กไหลหรือจะเป็นทองคำเป็นอะไรตามใต้ดินนะพวกปวกมัน ก็จะเอามาทำรังน่าจะเป็นได้ถ้าหาก เป็นปวกเป็นสีทองคำ รังปวกเป็นหินเป็นดินเป็นอะไร มันก็จะสามารถเอามา ทำรัง พอมัน แห้งเข้ามันก็เกิดอาการแข็งเหมือนกับ น้ำปูน มันย้อยตามถ้ำ แห้งออกมามันก็จะ แข็งอย่างนี้เรียกว่าเป็นต้น ถ้าเป็นน้ำปูนละเอียดมันก็จะเป็นพวกแก้ว หินแก้วที่มันเป็น เป็น ปูนเรียกว่าผสมกับน้ำ เมื่อมันแห้งสะสมมันก็จะแข็งเหมือนหิน เหมือนตะไคร่น้ำมันมีอินทรีย์มีชีวิตอินทรีย์เป็นต้น พวกพยาปวกมันก็ได้นำ พวกแร่ธาตุต่างๆใต้ดินจะเป็นดินเป็นหินเป็นแร่อะไรก็แล้วแต่ มันสามารถเอามาไว้ในรัง มันก็จะกลายเป็นอาถรรพ์หรือว่าอาถรรพ์ของศักดิ์สิทธิ์ทนสิทธิ์ไปในตัวเป็นต้น เขาว่ากันอย่างนั้นในสมัยคนโบราณ งาช้างน้ำถ้าออกป่าแล้วช้างป่ามันจะกลัว กลัวอำนาจของงาช้างน้ำ งาช้างน้ำเป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่ เมื่อไปอยู่ในรังปวกมันก็จะเกิดความขลังอาถรรพ์ศักดิ์สิทธิ์เป็นทนสิทธิ์ในตัว พวกสัตว์ป่ามันก็จะกลัวอำนาจอาถรรพ์ ของทนสิทธิ์ของพวกงาช้างน้ำเป็นต้น ดูเหมือนงาช้างน้ำถ้าเป็นก้างปลาก็คงจะมีเงี้ยงมีฟันเลื่อย ถ้าเป็นขนเม่นมันก็จะคงจะแหลมขนเม่นมันจะแหลม น่าจะเป็นงาช้างน้ำประมาณนั้น เป็นทนสิทธิ์ในตัว สนนราคานับประมาณไม่ได้แล้วแต่การชอบใจ หลักแสนหลักล้าน เป็นต้นร้อยล้านพันล้านหาค่าไม่ได้ ตามชอบใจ ตั้งแต่หนึ่งราคาหนึ่งบาทขึ้นไป ตามชอบใจ คนซื้อคนขายเมื่อถูกใจชอบใจ ก็ถือว่า ก็ถือว่าเหมือนได้ฟรี เหมือนได้ฟรีร้อยล้านพันล้านก็เหมือนก็ได้ฟรีสำหรับคนมีตังค์ สำหรับคนชอบ ชอบใจขายชอบใจซื้อเป็นต้น